ในปี 2052 ประเทศไทยได้ประกาศเปิดตัวยุทโธปกรณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ทางการทหารของชาติ ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ซึ่งพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างกรมยุทธศาสตร์กลาโหม ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีขั้นสูงของกองทัพและภาคเอกชนด้านวิศวกรรมขั้นสูงภายใต้รหัสโครงการลับที่ชื่อว่าเพชรคาดฟ้า 52 ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นระบบโจมตีระยะไกลที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ไทยเคยมีมา วิสัยทัศน์และเป้าหมาย จุดประสงค์หลักของการพัฒนาขีปนาวุธหนักรุ่น 2052 คือการยกระดับศักยภาพป้องกันประเทศให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามทางยุทธศาสตร์จากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมแสดงบทบาทของไทยในฐานะผู้เล่นสำคัญด้านความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน แนวคิดพื้นฐานคือความมั่นคงเชิงรุก ซึ่งหมายถึงการมีขีดความสามารถในการป้องปรามด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสามารถยิงตอบโต้หรือโจมตีเป้าหมายที่เป็นภัยคุกคามได้ในระยะเวลาอันสั้นและมีความแม่นยำสูงในทุกภูมิประเทศ โครงสร้างและพลังขับเคลื่อน ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้มีความยาว 11.5 เมตรเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 เมตรน้ำหนักรวมเกือบ 14 ตันใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบผสมชนิดใหม่ที่มีพลังงานสูงแต่คงความเสถียรในการจัดเก็บเหมาะสำหรับการใช้งานในภารกิจฉุกเฉิน ตัวขีปนาวุธติดตั้งระบบขับเคลื่อน 2 จังหวะโดยจังหวะแรกจะดันขีปนาวุธออกจากฐานยิงด้วยความเร็วสูงและจังหวะที่ 2 ใช้หัวรบควบคุมความเร็วในช่วงกลางและปลายของการบินความเร็วสูงสุดอยู่ที่ระดับมอก 7 หรือราว 8,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนับเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงไฮเปอร์โซนิกรุ่นแรกของไทย ระบบนำวิถีอัจฉริยะ ระบบนำวิถีของขีปนาวุธหนัก 2052 คือหัวใจของความแม่นยำโดยเป็นการผสานกันของระบบ GPS รุ่นทหาร ระบบนำวิถีด้วยแรงเฉื่อย INS และระบบ AI ประมวลผลภาพถ่ายดาวเทียมแบบเรียลไทม์ที่สามารถปรับทิศทางขีปนาวุธให้สอดคล้องกับตำแหน่งเป้าหมายล่าสุดแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งก็ตาม AI ยังสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางทางยุทธศาสตร์เช่นการป้องกันด้วยเรดาร์ การรบกวนสัญญาณหรือการเคลื่อนที่ของเป้าหมายเพื่อปรับวิธีการยิงใหม่ทันทีทำให้มีโอกาสโจมตีสำเร็จมากกว่า 92% ในสถานการณ์จำลองการรบจริง หัวรบอานุภาพสูง ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายชนิดทั้งหัวรบแรงระเบิดสูง HE หัวรบเจาะเกราะ Penetrator และหัวรบ EMP สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูในพื้นที่กว้างโดยหัวรบมาตรฐานที่ไทยเลือกใช้คือเพลิงพสุธา-5ที่มีน้ำหนัก 1.2 ตันรัศมีการทำลายล้างกว่า 1.5 กิโลเมตร และสามารถเจาะทะลุเป้าหมายที่มีโครงสร้างป้องกันชั้นสูงเช่นบังเกอร์หรือศูนย์บัญชาการใต้ดิน ฐานยิงเคลื่อนที่และระบบสนับสนุน เพื่อให้มีความยืดหยุ่นสูงสุดขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถยิงได้จากฐานยิงเคลื่อนที่บนยานพาหนะล้อยาง 10 ล้อรุ่นพิเศษที่ผลิตในไทย โดยการดัดแปลงจากรถบรรทุกทหารเชิงกลยุทธ์ตัวรถมีระบบต้านแรงสะเทือนพิเศษและสามารถเคลื่อนย้ายขีปนาวุธได้ภายใน 3 ชั่วโมงหลังจากประกาศเตือนภัย นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงจากระยะไกลผ่านดาวเทียมทหารโดยใช้สัญญาณที่เข้ารหัสแบบควอนตัมทำให้การควบคุมขีปนาวุธแทบเป็นไปไม่ได้สำหรับศัตรูที่จะดักฟังหรือแฮก การทดสอบและเสียงตอบรับ ตลอดปี 2051 ได้มีการทดสอบยิงจริงทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและทะเลฝั่งอันดามันการทดสอบครอบคลุมตั้งแต่ระยะยิงใกล้ที่ 200 กิโลเมตร ไปจนถึงระยะไกลกว่า 2,500 กิโลเมตร ซึ่งขีปนาวุธสามารถเข้าทำลายเป้าหมายได้ด้วยความแม่นยำระดับวงกลมรัศมี 10 เมตรเสร็จ ผลการทดสอบได้รับคำชมจากผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธจากหลายประเทศ รวมถึงองค์กรอิสระในยุโรปที่ประเมินว่าขีปนาวุธรุ่นนี้ของไทยมีประสิทธิภาพเทียบเท่าระบบ S-400 จากรัสเซียหรือแม้แต่ระบบ DF-21 ของจีนในบางแง่มุม ความหมายต่ออาเซียนและระดับโลก การที่ไทยสามารถพัฒนาขีปนาวุธหนักสมรรถนะสูงได้สำเร็จแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศทั้งยังเป็นการส่งสัญญาณถึงนานาชาติว่าไทยไม่ใช่เพียงผู้บริโภคอาวุธจากต่างประเทศอีกต่อไป แต่สามารถสร้างเทคโนโลยีชั้นสูงได้ด้วยตัวเอง ในระดับอาเซียนการมีระบบขีปนาวุธดังกล่าวทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองมากขึ้นในเวทีความมั่นคง และสามารถรักษาสมดุลแห่งอำนาจกับประเทศมหาอำนาจในภูมิภาคได้ดียิ่งขึ้น บทสรุป จุดเปลี่ยนของกองทัพไทย การเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ปี 2052 คือการแสดงศักยภาพของไทยอย่างแท้จริงทั้งในด้านเทคโนโลยีระบบป้องกันประเทศ และความสามารถในการพึ่งพาตนเองเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของกองทัพที่พร้อมรับมือภัยคุกคามจากทุกทิศทางพร้อมกับยกระดับสถานะของไทยในเวทีระหว่างประเทศ ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถในการรบแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงของชาติ และนี่คือก้าวย่างสำคัญที่เราทุกคนควรภาคภูมิใจ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นพร้อมสคริปต์เสียงพากย์หรือให้ปรับให้เหมาะกับวิดีโอสั้นหรือ Shorts ก็แจ้งได้เลยครับ